เป้าครูจะเรียกชื่อทีละคนนะเด็กหญิงไอรีน
ค่ะครู
ไปเอียไว้
ละเอียดหล่นค่ะครู
เอียหล่น 3 4 5เอาไปไปเอียไว้ โอเคเอาไป คนต่อไป แจกหมดแล้วสักที
1 2 3
มาทุกคน หัวหน้ามานี่
ค่ะครู
ตอนนี้เธอพาเพื่อนๆของเธอไปพักเที่ยงกินขนม
ค่ะ
โอเค
โอเค
ไป
ค่ะครู
ไปเลย ไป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 
บอกว่าชวนฉันไปประชุมดีกว่า
ส่วนฉันไปประชุมดีกว่า
ดูเพื่อนครูบอกว่าให้ไปพักกินขนม
หรอ
เออไปกันเร็ว
ไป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 
ไป
เฮ้
มีอยู่5 สลึงเราจะไปซื้ออะไรกันดีอะ
ที่โรงเรียนเรา เฮ้ยเธอฉันรู้อะไรด้วยนะ ที่โรงเรียนเขามีร้านขนมมาใหม่
หรอ
อันละประมาณ อันละบาท
หรอไปซื้อกันปะ
ไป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 
กินเลยโอ้ยอิ่มแล้วอ่ะนี่เราเย็นนี้เธอจะไปตรุษจีนที่ไหนอ่ะ
แม่ฉันน่ะบอกว่าวันนี้ถูกหวย
หรอ
แม่ฉันน่ะจะพาไป ญี่ปุ่น
อุ้ยฉันจะไปตรุษจีนที่เกาหลี
คือเธอแม่ฉันบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ได้ไปญี่ปุ่นหรอก
เอ้าอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ว่าที่แม่ฉันบอกว่าจะพาไป พอญี่ปุ่นเสร็จก็จะไปเกาหลี
หรอฉันว่าฉันจะไปเกาหลีหรือฉันก็ไปจีน
ฉันว่าเราจะไปนัดเจอกันที่ไหน
เออเรานัดเจอกันที่เกาหลี
โอเคแม่เธอจะพาไป
เออเดี๋ยวฉันไปจีนก่อนแล้วก็ไปเกาหลีเจอกันที่สนามบิน
โอเค
แล้วก็ไปตรุษจีนด้วยกัน
โอเค
โอเค เออ
แม่ฉันมารับแล้วตรงนู้นอ่ะ
เออไปบ้านเพื่อน
บ๊ายบาย
เจอกันตอนเย็นนะ
โอเค
เฮ้ยแม่ฉันก็มารับแล้วไปดีกว่า บาย
แล้วนะ
ถึงเกาหลีแล้วไฟไม่มาเลยฟ้า
อยู่นี่เย้
เธอมาถึงเร็วมากเลยฉันเพิ่งมาเมื่อกี้อ่ะ
โหนั่งบินมานะตั้งนาน
หรอ
อ่ะ
เออ
เย้ ถึงแล้วเย้
สับโผล่มาแล้ว อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก
นั่นสิ โหแม่โบ สวย
สวยมาก ไปตรงนู้นกันไป
เย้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 
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ ละครสั้นตรุษจีน อยากให้ไปไหนอีกก็อย่าลืม
คอมเมนต์มาได้เลย
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ My Friend Family
บ๊ายบาย